Jarom
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jarom นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kena Bridge of Spirit ใช่ไหมมันอ่านว่า Kena ใช่ไหมวะ ใช่แหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็คือเลือกระดับความยากนะครับ Story Mode Spirit Guide Expert Spirit Guide เอาไหนดีจูน
อืม
เอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ย เอาเป็นเนี้ย Story Mode อันนี้ก็คือปรับแสง ไป แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับสำหรับคำพูดเมื่อกี้ที่เขาได้เกริ่นขึ้นมามันก็คือการที่ว่า สำหรับวิญญาณบางวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้เราจึงต้องมี Spirit Guide ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ป่ะจูน
ประมาณนั้น
กด E แล้วอะไรเนี่ยอุ้ยภาพสวยมาก โอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะเพื่อส่องแสงเหรอ
ใช่สองแสง
แล้วเราต้องทำอะไร
ก็เดินไปดูดิลองกดกดดู
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย ก็กดดูเรื่อยๆ เขาแบบว่าเขานำทาง
อุ้ยภาพมันสวยมากเลยนะ อันนี้สร้างบาเรียป่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาจาก Steam นะครับตอนที่มันลดราคา เฮ้ยมันไม่ลดนี่หว่าซื้อมา500 บาท แค่ Steam ด้วยซื้อมาจาก ไออะไรวะ Apex หรือว่า Origin วะจำไม่ได้ละ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันต้องมีฟาร์มของปะ
นี่แต่ยังไม่ตอนนี้ไปต้องเดินตามทาง
ยัง มันไปได้สองทางอ่ะ
ต้องเลือกสักทาง
เอาไปทางซ้ายแล้วกันขวาร้ายซ้ายดี โอ้โห โอเคมันก็กลับมาทางเดิมนี่หว่า เฮ้ยเจอวิญญาณ
ก็เดินตามสิ
อ๋อเดินตามวิญญาณ ยังไง โอ้วิญญาณเต็มเลยอ่ะ ไม่มีว่ายน้ำด้วย และนี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับ มาแล้วครับ นี่เหรอ ประตูนี้เหรอ ต้องทำไงเอ่ย ทำไงเอ่ย ทำไงวะ
เออไปดูตรงแท่นก่อนดีมันอาจจะมี puzzle อยู่ก็ได้
แท่นเนี่ยเหรอ อ่ะฮะ
อ่า
โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเค เดินตามทางครับ ส่องแสง กระโดดลงไปเลยเหรอ
เออ
ปิ้ว ว้าว อะไรอ่ะ
cutscene
cutscene ซะหน่อย
Why have you come?
ทำไมมึงต้องมา
I sense suffering here, Spirit.
I sense suffering
ฉันรู้สึกได้ว่ามีวิญญาณ
Do you need help?
ที่ทรมาน
ที่ทรมานอยู่ คุณต้องการความช่วยเหลือไหม
Nothing of suffering.
You know nothing of suffering แบบเธอไม่รู้หรอกความเจ็บปวดเป็นยังไง ความ ทุกข์เป็นยังไง
This is my home,
นี่คือบ้านของฉัน นี่คือหมู่บ้านของฉันเหรอ
my village.
เราต้องสู้เหรอ
Turn back,
Backstreet Guy กลับ
กลับไป Spirit Guide ไม่กลับโว้ย
Spirit Guide.
คลิกซ้ายต่อย เอ้ย คลิกซ้ายตีธรรมดา
ขวา Heavy Attack
คลิกขวาตี หนัก โอเค มา หนักเลย นี่แน่ นี่ ก็มาดิวะ ตีหนักอีกสักรอบนึง เอ้ย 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 ยังไงวะ มาซิ มาซิ ดอทหลบ นี่ นี่ นี่นี่
เออเลย
นี่ มาอีก มาอีก ขอแบบหนักๆ เบิ่มๆขึ้นอ่ะ ไป เออ
เออ
ว้า
อืมต้อง ไปไหนต่ออ่ะ
เรามาจากทางนั้น เราก็ต้องไป โอ้ อะไรอ่ะ จุด save ปะ อารมณ์แบบจุด save ปะ puzzle มันเยอะเหมือนกันนะเกมเนี้ย
เออ
อันนี้ด้วยปะ ว้าว อ๋อ โอเค แค่นี้
ไง
ประตูเนี่ย ไปที่เดิมแล้วเราก็ไปเหยียบ
เหยียบเหยียบแท่น
เริ่มเข้าใจละ ปิ้ว บ้า น้องคีน่าใช่ป่ะชื่อเกม
ไม่รู้ชื่อจีน่าหรือเปล่า
ชื่อเกมว่าคีน่าใช่ป่ะ ลืมชื่อเกมแล้ว
ไม่แค่น่าจีน่าไม่รู้
ไป let's go let's go สไลด์ไปเลย สไลด์ไปเลย น่าจะเพิ่มแสงให้เยอะกว่านี้นะ
ไม่เดี๋ยวมันก็ได้เจอแสงแล้ว
เย้ อันนี้เมื่อกี้คือเราปราบปีศาจแล้วเหรอ
ก็ยังไม่ลาบอส
อ๋อ ออกมาแล้ว น้อง อ๋อ นึกว่าแบบว่าต้องตีโคมไฟแล้วมีอะไรให้
เดินไปตามนะ
<laughs> โทษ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 
ไม่ต้องกดตลอดก็ได้
ไม่เผื่อมันมีอะไรไง เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ทางตัน กด Q เฮ้ย น้อง น้อง
I saw him here somewhere.
ฉันเห็นอะไรวะ
Where did he go?
ไปไหนแล้วนะ
<gasps>
น่ารัก
เออ เข้าไปในหินเหรอ
Hi there.
สวัสดีเด็กๆ ไปละ อะไรอ่ะ เฮ้ย วาร์ปได้ด้วยอ่ะ เด็กวาร์ปได้ด้วยอ่ะ อ๋อ เป็นวิญญาณ อ๋อ เก็บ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  Q
อี
Q Q Q
เอา
อ๋อ found friend complete ได้เพื่อนแล้วครับ เพื่อนมีขาด้วย
น้อง
ตะมุตะมีมากเลย <laughs> ว้าสวัสดีเจ้าตัวเล็ก
Oh,
มันจะโอเคนะ
it's all right.
ไม่ต้องกลัว
What happened here, little guy?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะไอตัวเล็ก อุ้ยน้องจะร้องไห้ โอเค แล้วก็ find the rod search for more rod in the อ๋อ มีตัวแบบนี้อีกเยอะเลยเหรอ
เก็บหาน้องเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้ว ไปจ้าจ้าโอ้ย เฮ้ยกระโดดสองรอบได้ด้วย
There she is. Run!
เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ปึ้ง อ๋อ มีเพื่อนแล้ว <laughs> เฮ้ย เกมมันน่ารักเว้ย แต่งงแมปนิดหน่อยนะ อันนี้มีอะไรไหม เฮ้ย ขึ้นได้ด้วย เฮ้ย เจอแล้ว อีกตัวหนึ่ง คือจะบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้บ้านผมฝนตกอาจจะมีเสียง เฮ้ย ยังไงอะ อ๋อ ปึ้ง มาอีกตัวแล้ว น้องปุ๊กลุก น้องยิ้มให้ด้วยอ่ะเมื่อกี้ ไปไหนต่อ
Hi, Benny.
หายไปนี่ เจอแล้ว หวัดดีไอตัวเล็ก ปึ้ง หน้าตาเหมือนกันเลยอะ
<laughs>
<laughs> เหมือนกันทุกตัวเลย C interact คืออะไรอ่ะ
เต้นกับน้องไง
อันไหนไหนไหน อ่ะฮะ แล้วกด3จูบน้องได้ด้วย
เธอไปนั่งตรงนั่งที่อื่นดีๆกันดิ
นั่งที่อื่นเหรอ โอเคโอเค
เออเดินเดินเนี่ยตรงส่องแสงอะตรง
ส่งสองแสง ไปหนึ่ง อ่ะส่องแสงปุ๊บ นั่ง ปุ๊บ กด1สนิท
Oh.
อ๋อ
ซูมไม่ได้เหรอ น้องเต้น
อ๋อ สามบ้าง อ่ะสาม kiss โอเค มีลูกเล่นงี้ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย
Run quick!
I'm run quick เอาไอตัวเล็ก ไปไหนแล้ว ว้าว คิวโอเพนปึ้ง เจออีกแล้ว ได้มาอีกตัวแล้ว ทำไมน้องหน้าตาน่ารักจังอะเนาะ ไปไงต่ออะ
เนี่ย
นี่เหรอ
ซ้ายซ้าย
ซ้าย อันนี้คือเพิ่งลงมาไง
อ๋อไม่ขึ้นตั้ง
งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ โอ้แมปมันกว้างอะเนี่ยมองยากว่ะ ตรงไหนอีกนะ
เธอเข้าไปไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปไม่ได้
ทำไมอะ
มันเป็นแบบที่ที่แบบมันเป็นพิษอะ
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ย เกือบแล้ว
เนี่ยมันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตรงนี้ก็ห้ามเดินเข้าไปเหรอ
ใช่อะไรที่มันเป็นเนี่ยมันจะแบบทำให้เราเลือดเสียเลือด
อ๋อ
มันคือที่ที่ยังแบบไม่กำจัดลบล้างเอ้ยแบบคำสาปอย่างเงี้ย
อืม ต้องหาน้องอีกตัวหนึ่งอะหาน้องอีกตัวหนึ่ง
อืม
อยู่ไหนเอ่ย น้อง โผล่มาสิ อันนี้มายังวะ
แบบว่า
อุ้ยฟ้าร้องนะครับทุกคน โอเคไม่มีละแต่ว่ามันขาดอีกอันหนึ่งอะ ไม่มี <laughs> น้องว่ายน้ำด้วย <laughs> ไม่มีแล้วอะ
A few moments later.
นี่
เอ้ยนี่ปะ
เออ
ตรงนี้ไม่เคยมา อันนี้ต้องทำไงเอ่ย
มันเป็น puzzle เว้ยตรงเนี้ยเพราะว่า
ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละเริ่มงงแล้วครับทุกคน เอาละจูน แต่เรื่องจริงอะเราต้องหาอีกอันหนึ่งให้ได้ก่อน แต่ทีเนี้ย เรายังไม่ได้อีกอันหนึ่งเลย
นี่ไงอย่างแรก
อ๋อคือคีย์หลักของเกมนี้คือต้องมีแท่นนี้ ใช่ไหม โอเค นี่ไงน้องอยู่นี่แน่เลยตัวสุดท้ายนี่ไง น้อง ปึ้ง <laughs> Level up เหรอ อะไรอ่ะ
เนี่ยแทนน้องชำระล้างตรงพื้นที่เมื่อกี้นี่ไงที่เธอเข้าไปอ่ะ
อ๋อ มันใช้ R ในการกดชำระล้างได้ อ๋อ คือเราต้องรวบรวมน้องเพื่อมาชำระล้าง
ใช่ ใช่ กลับไปที่เมื่อกี้นี้ปะ
อืม ใช่ใช่
รถไม่ก็หาของไอ้นี้ก่อนก็ได้เผื่อมีของ
ไม่มีแล้วนะ
มีอะไรปะ
ไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดแล้วทำกันละ
ก็ต้องไปที่เมื่อกี้แหละ
โอเค เข้าใจละ
ที่ไงขวามือขวามือ
โอเค กด R ไปน้อง E ทำไงเอ่ย
นี่ไง
อ้าว
แล้วเมื่อกี้นี้น้องไม่ได้ชำระล้างไงเหรอเธอไม่กดที่น้อง
อ๋อ กด R เสร็จปุ๊บแล้วกด E อ๋อ ว้าว สดชื่นขึ้นเยอะเลย ไปไหนต่อเอ่ย นี่ปะ ทางขึ้นปะ ฉลาดอยู่ ถือว่ายังโอเคอยู่ คุณได้ไปต่อ ไหนมีอะไรอีกไหมว่ายน้ำ เป็นเกมที่ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ภาพสวย ขึ้นทางนี้ โอเค ไม่มีอะไรละ เดินทางนี้ ปึ๊บปึ๊บไป
น้องน้อง
เฮ้ย อะไรอะ
น้องด้านบน
เซฟว่า อ๋อ น้องนำทางให้ด้วยอ่ะ นี่ โอเค
ดูน้องเดินตามเธอดูน้อง ดูน้องมองดิ
<laughs> เธอพอจะรู้เนื้อเรื่องของเกมนี้ปะ
ก็พอจะรู้อยู่
ไหนลองเล่าให้ฟังสิ
ไม่ก็รู้แค่ว่าไอ้เด็ก เดี๋ยวเธอต้องไปเจอเด็กสองคนนั้น
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เธอต้องชำระล้างไง
อะไรอ่ะ
ไอ้ปีศาจมาปีศาจโผล่มาไงตอนแรกอะเธอต้องสู้กับมัน
อ๋ อ อ่า โอเค มาดิ ก็มาหน่อยเซ มาหน่อยเซ เอ้ย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ R to quickly send your rod onto object in R แล้วก็ shift เพื่อเล็ง อ๋อ ปล่อยน้องไปสู้ได้ด้วย
ใช่
ว้าว ว้าว
ต้องรอให้ stamina เต็มก่อน
อ๋อมันใช้ stamina ใช่ไหม
ใช่ค่ะสีส้ม
เออมาเด้ กี่ตัวได้หมดผมมีเวลาทั้งวันให้คุณได้หมดได้หมดเลย
อย่าไปใกล้ตรงนั้นมากมันจะกรี๊ด
นี่ไง นี่ไง เออมาดิมา นี่ไง เออเออเออ เออ เดือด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 
น่าจะต้องล้างนะ
ปิ้ว ว้าว ลูกเล่นเยอะนะ
อืม
ถือว่าลูกเล่นเยอะมากเกมนี้ ไปต่อครับ
Over there.
เฮ้ยให้น้องช่วยเขียนเหรอ ปั่นเลยอะใช้แรงงานเหรอเนี่ยฮะ ไม่ได้ปะ เดี๋ยวนะต้องทำไงนะ
กดทีแล้วก็ต้องไปเลือกที่ไงเลือกที่วางว่า
Right there.
อ่า
จะให้น้องวางตรงไหน ระวัง แต่ก็โดดขึ้น
โอเค เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ต้องไปวางตรง
เดี๋ยวนะ
นี่ไงฝั่งนี้ใช่ปะ
นี่ไงเนี่ยน้องชี้เป้าอยู่เนี่ย
เออ
โอ้ยน้องฉลาดว่ะ โอเค
Yeah.
มา อูมาอูมาเออทำงานหน่อยเว้ย เออดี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 ช่วยช่วยกันนะ ช่วยเหลือกันให้วางผิดที่ต้องวางนี้ อีกนิดนึงนิดนึงโอเค วางโอเค เอ้ยมาว่ะ แจ๋วเว้ยแจ๋วเว้ย เดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อนข้างล่างมีอะไรไหม นี่ไง เก็บกด Q ว้าว เกมนี้สายฟาร์มก็น่าจะชอบอยู่นะ เพราะว่ามันก็มีของให้ฟาร์มด้วย
Can you pick that up?
เอาอีกแล้วใช้แรงงานน้องอีกแล้ว ต้องวาง เรียงกันปะ
ไม่ไม่น้องน้องแค่หยิบขึ้นมาตั้งเฉย
อ๋อ แล้วไปไหนต่อ ขึ้นข้างบน ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหนเอ่ย นี่เหรอ ทางนี้เราเพิ่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอ เนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ย
มาได้
ไปไม่ได้ ไปไหนวะ
มึงก็ลองเดิน
เดินกลับเหรอ นี่เหรอ
เดินข้ามไป
โอ้ย เกือบตก ให้ตายเถอะ น้องชี้เป้าละ โอเค ไปต่อ ไปแก มีอะไรไหม เผื่อมีของแอบอยู่อะไรเงี้ย แล้วเราแบบ เดินเข้าไปฟาร์มได้ เฮ้ย เจอบอสปะเนี่ย ใช่บอสปะ ไอ้นี่มันคือบอสปะ
Let me help you.
ให้ฉันช่วยคุณเถอะ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
ฉัน สามารถรักษา จิตวิญญาณ ใช่ไหม ไม่รู้แปล ไม่ทัน
I know you are kind.
ฉันรู้ความปรารถนาดีของแก
You sense the power that flows through this land, but
แต่แกไม่ได้เข้าใจอะไร เลย
you do not fully understand it.
แปลได้แค่นี้
เนาะ
Death
ตาย
and corruption are all that remain here.
ทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่
แน่นอน
This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit. You must move on.
คุณต้องก้าวต่อไปนะ คุณจะยังอยู่ที่นี่ไม่ได้
You are the one who does not belong.
เธอหาที่ไม่คู่ควรอยู่ที่นี่
I will never
Abandon คุณวะ
abandon
รู้แบบไม่ทิ้งไงไม่ทิ้งแบบพวกคนที่ที่นี่อ่ะ
my
เฮ้ย ตัวโหดเลยเนี่ย เจอบอสแน่เลยอะ ชิปเป่งแล้ว
ยังไม่ใช่บอส
อ้าว โอ้อะไรวะ เอาตัวนี้มาสู้
ตัวนี้ก็โหดนะ
ใช่เหรอ
ตัวนี้โหด
E โอไว้ อุ้ยต้องหลบบ้างละ เออ มาดิวะ ต่อปะล่ะ อีกสักยกไหมล่ะ อ๋อ กลายเป็นโกโก้ครัน พูดถึงตัวมันก็เปาะอยู่นะ เฮ้ยน้องเพิ่มขึ้นหรอ
ไป
น่ารัก
You can come out. It's safe now.
Look, Saya, she cleared away the poison. The little guys can eat it. They love it.
<laughs> My name's Kena.
น่าใช่เคน่า
What are you two doing out here, alone in the forest?
มาทำอะไร คนเดียวในป่านี้วะ
Don't worry about us.
ไม่เป็นไร หรอก
We've been here a long time and take care of ourselves.
พวกเราอยู่มานานแล้วแล้วดูแลตัวเองได้
I can see that.
ฉันรู้แล้วนะ
You both look very strong.
ก็ทั้งคู่ดูแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย
Do you know who that spirit was with the horned mask?
แล้วรู้ ไหมว่าวิญญาณเนี่ย แปลว่าอะไร
We don't know, but when he shows up, the gross poison grows stronger.
<laughs> อ๋อ วิญญาณไอ้หน้ากากนั่นอยู่ ไหน เราไม่รู้หรอก
บอกว่าไอ้นั่น มาโผล่มาทำไมเป็น
Hey, what are you doing here in the
ใคร
แล้วคุณน่ะมาทำอะไรในป่า
forest?
I'm searching for the sacred mountain shrine.
Search for the Spirit
Can you take me there?
พาฉันไปหน่อยได้ไหม โอเค ก็อาจจะแปลไม่ค่อยถูก นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something
ดูๆไถ่ๆกันไป
You have to help us help us do
first.
ก็คือถ้าเกิดจะให้พาไปที่นั่นน่ะ
something.
นะเธออ่ะต้องช่วยฉันก่อน
เออ
ไอเด็กนี่มีข้อต่อรอง
Our brother Taro is trapped deep in the
ว่ะ
พา
forest. We need you to help him.
พวกเราโดนติดอยู่ในป่าแห่งนี้เราต้องการให้คุณอ่ะไปช่วยเขาช่วยทา โร่
Great idea, Saya.
พี่ชายของคุณน้อง
That'll be easy for her.
That will be easy for her.
Did you see what she did to that stick guy?
Did you see this guy? มันเป็นความคิดที่ดีนะไซย่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอแน่นอน เพราะว่าเธอเห็นไหมล่ะว่าเธออ่ะ <laughs> ว่าเขาคนนั้นอ่ะสู้กับไอ้แท่งไม้เมื่อกี้ได้
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยให้เราฟรี เราจะพาคุณไปที่ Mountain Shrine ก็ไปสิครับ
Woohoo! Come on, our village is this way.
Come on จัดไปดิ อุ้ยมี8ตัวแล้ว
เธอไม่ตัดตรงนี้อ่ะ
เออเนาะงั้นเราขอจบพาร์ทแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน
เออไปช่วยทาโร่
เจอกันพาร์ทหน้าครับ เรามาถ่ายรูปกันก่อน
คราวหน้าค่อยไปช่วยทาโร่
เรามาพาร์ทหน้าเราไปช่วยทาโร่ เรามาถ่ายรูปกับน้องๆกัน
มีถ่ายรูปเหรอ
ใช่ใช่
ตรงไหน
เดี๋ยวนึงนะ เอาเป็น ท่า
Oh, bless you.
ไหนดี ท่า2แล้วกัน นี่ไต่ขึ้นมาแล้วไต่ขึ้นมาแล้ว นี่
มีโหมดถ่ายรูปอยู่ไม่ใช่หรอเกมเนี้ย
พร้อมนะครับ 1 2 3โอเค สำหรับพาร์ทแรกขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย